สวัสดีนะคะ วันนี้เปิ้ลมาเปิดนี่นะคะ แบ่งปันให้เช่าบูชานะ องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ จะแกะเลยก็ได้นะ หรือว่าจะไปแกะเองก็ได้นะคะ แกะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะมีถุงเขียวเหนียวซับรูปคุณแม่นะ ทางขาวก้าวหน้า พระอยู่ข้างในเหรียญขวัญถุงนะคะ แล้วก็มีคาถาให้นะ ก็จะเป็นคาถาพระฉิมพีนะคะ ตอนนี้มีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบนะคะ ประเดิมเบอร์เก้าได้เลยค่ะ คุณก๊อฟโอเค คุณก๊อฟประเดิมให้ one two three ปั๊บ ว้าว ได้จันลอยค่ะ เนื้อใบลานนะคะ เนื้อใบลานนะคะ อันนี้ของคุณก๊อฟนะคะ หนึ่งกับเจ็ด เปิดเลย ขอให้โชคดี ขอให้โชคดี เปิ้ลแกะเบอร์เจ็ดก่อนนะ เบอร์เจ็ดนะคะพี่สิทธิ์มาดูกัน ปั๊บ ว้าว พิมพ์เล็กเนื้อดินค่ะ องค์นี้ เบอร์สิบอีกเบอร์ได้ค่ะ อันนี้ของพี่สิทธิ์ รับห้า คุณรณชัยได้ค่ะ เดี๋ยวขอแกะของพี่สิทธิโชคก่อน โอ้ ได้ชานหมากพิมพ์เล็กพี่สิทธิ์ อีกองค์หนึ่งขอให้ได้แบบปังๆเลยนะ one two three โอ้ จันลอย เป็นจันลอยใบลานนะ อันนี้เบอร์ห้านะคะ ของคุณรณชัยนะ เปิ้ลแกะนะ ว้า พิมพ์เล็กเนื้อดินค่ะ สีแบบไล่ layer นะ องค์นี้นะ อันนี้ของคุณรณชัย โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเปิ้ลไปก่อน เดี๋ยวจะหาเวลามาใหม่นะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย